แพนเค้กอร่อยอร่อยสีสันสวยสดงดงาม ราคาย่อมเยา เพียงแค่คุณมาซื้อ คุณก็จะได้รับรู้ถึงความเป็น animator ของนักวาดทำแพนเค้กคุณสามารถมาได้ที่ร้าน Art Yummy ศิลปินอร่อยเหาะงานศิลป์ก็กินได้นะครับผมอยู่ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับผมจังหวัดกรุงเทพมหานครเราได้มีโอกาสมาเที่ยวนะฮะ สิ่งที่น่าสนใจของร้านนี้เลยก็คือเขาสามารถวาดรูปตามสั่งได้นะครับผมเพียงแค่รูปแบบยากหรือแบบง่ายเขาก็มีสีพร้อมที่จะลงสีได้หมดทุกสีเลย และก็ทำเป็นแพนเค้กให้เรากินนะครับ ส่วนในเรื่องของ rate ราคานะครับ ขึ้นอยู่กับความยากของผลงาน ตั้งแต่ 40 บาทไปจนถึง 100 บาทกันเลยจ้า ยิ่งแพนเค้กลงลายเส้นเยอะมากเท่าไหร่ก็ต้องใช้เวลาในการวาด เพราะฉะนั้นอย่าไปเร่งแม่ค้านะจ๊ะ
Okay.
ผมลองสั่งให้เขาลองวาดตัวละคร KDemon ขึ้นมานะผมโดยอ้างอิงจากสติ๊กเกอร์ไลน์มานะและเขาก็วาดลงสีได้ตามที่เขามีนะผมจะมีหมดทุกสีเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นแดงส้มเหลืองเขียวฟ้าน้ำเงินม่วงดำเทานะผมและก็สีขาวก็มีนะฮะ ต้องลองแวะมากินได้เลยนะผม เห็นไหมล่ะว่ามันน่ากินมากแค่ไหนดู KDemon ดูสิเห็นแค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะใช่เลย
เย
เย้
มาแล้วสติกเกอร์ไลน์ KDemon
แล้วก็ลงได้เลยนะ
ซื้อเลย ลองได้เลย
ทำไมหน้ามันจังเราเนี่ย
<laughs> ครีมพอกหน้าสำหรับเรา
อ๋อทาครีม กินลงไหมก่อนถามคำหนึ่ง
โอ้เห็นหน้าตัวเองนี่กินไม่ลงเลย <laughs> มีเท่าไหร่ยอมควักจ่ายเลยเนี่ยน่ารักเลย
สักพัก 200
200โอ้ยสบายโอ้ KDemon จ่ายให้อยู่แล้วราคาประมาณนี้
<laughs> ตรงไหน
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือคลิปย้อนหลัง ถ้าหากว่าอยากสนับสนุนก็สามารถ donate ได้ผ่านทาง QR Code และก็อย่าลืมซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์กันด้วยล่ะ ถ้างั้นลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝันดีนะทุกคน